อ๋อ สวัสดีครับและแน่นอนนะครับมีของใหม่มาอีกแล้วแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเคย เอ้ยแต่วันนี้วันนี้วันนี้ไม่ใช่การสุ่มเท่าไหร่นะมันจะต้องเรียกว่ากระดานการันตีมากกว่าเพราะว่าของในวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Abyssal Treasure หรือก็คือกระดานการันตีนั่นเองนะครับแต่นอกเหนือจากกระดานการันตีนี้นะครับยังมีอีกหลายๆอีเวนท์ที่ให้เพื่อนๆได้เข้าร่วมกันด้วยนะครับอย่างเช่น อาร์ พี เอ็ม ทู หรือคือ อาร์ พี ช่วงหลังนั่นเองนะครับหรือก็คืออีก ห้าสิบ เลเวลนั่นแหละซึ่งตอนนี้เองนะครับทางเกมเองก็ได้มีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันกับเพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะลดราคา อาร์ พี ลงแล้วก็ได้ของเพิ่มเติมด้วยนะอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามันก็ลดราคา อาร์ พี แล้วบวกกับได้ ยู ซี เพิ่มด้วยก็ สร้างกลุ่มเลยก็ได้มั้ง <laughs> โอเคสร้างเรียบร้อยนะครับใครที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มด้วยก็มาแจมได้นะครับผมไม่ติดนะใครก็ได้ครับเข้ามาแจมได้เลยนะ ไอ ดี ตามนี้เลยนะครับแจมได้เลยนะขอมาได้เลยและแน่นอนครับว่าเดี๋ยวจะมีแจก อาร์ พี Pass สอง อีกแน่นอนนะครับก็เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวก็จะมีอีเวนต์ให้ร่วมสนุกกันนั่นแหละว่าจะแจกอะไรกันนะฮะก็อย่าลืมมาจอยกันด้วยนะครับนอกจากตรงนี้เองนะครับก็ยังมีทางด้านของ Summer Rich Cyber Discount ด้วยนะครับที่เป็นระบบให้เพื่อนๆได้เลือกหนึ่งในสาม skin ที่ต้องการนะครับแล้วพอเลือกแล้วก็จะมาสู่หน้านี้นะครับและใช่ครับผมกดเลือกไปแล้วนะมันก็เลยกลายเป็นหน้านี้นะครับและทำภารกิจด้านข้างไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะได้ skin นี้แบบฟรีๆเลยนะครับอันนี้ดีมากนะเพราะบาง skin เองก็ดูดีอย่างเช่น เอ ดับเบิลยู อันนี้นะครับผมก็ชอบมากๆแต่ผมมีแล้วแล้วผมก็ไม่รู้ไงว่าพอกดปุ๊บมันเลือกปั๊บมันไม่ได้บอกว่าจะ confirm ไหมหรืออะไรเลยเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะพอผมกดปุ๊บมันเลือกปั๊บทันทีเลยและผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า cancel ยังไงถ้าเกิดใครรู้ก็บอกผมด้วยละกันนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนๆขี้เกียจทำ quest อะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดซื้อได้เลยนะมันมีคำสั่งให้ซื้ออยู่นะครับด้านข้างเนาะอันนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี นะฮะผมก็เอ๊ะช่างมันแล้วกันไม่เป็นไรหรอกแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตามซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับอย่าลืมแอดด้วยนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ และแน่นอนนะครับไฮไลท์สำหรับวันนี้โอ้ ก็ว่าอยู่ว่ามันต้องมีอะไรฟรี ด้านขวาบนนะฮะตัวพรีเมียมฟรีแจ่มไปเลยถ้าเกิดไม่มีแล้วก็มาดูของในกระดานกันดีกว่านะครับซึ่งเอาจริงๆนะของในกระดานสำหรับตัวผมเองนะ มันก็โอเคนะสำหรับตัวปืนก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ Amphibian Hunter ถือว่าดูดีใช้ได้ กระเป๋าก็ดูน่ารักดีนะ น่ารักดี เวลสองดูน่ารักมากเลย ผมชอบเวลสองนะ ที่มันมีแบบ ครีบด้านข้าง แต่เวลสามก็ดูน่ารักดีถึงแม้ว่ามันจะดูทื่อๆไปนิดนึงก็เถอะ อารมณ์เหมือนกระเป๋าเวลสามย้อมสีแล้วก็เอาหางปลาแล้วก็ปลาหมึกมาแปะไว้ข้างบนแค่นั้นเลย แล้วนอกจากนั้นก็จะมีดาเซียนะครับ ก็ไม่มีการปรับแต่งตัวรถอะไรใดๆนะครับ แค่เปลี่ยนสี skin เฉยๆเนาะ แล้วก็จะมีทางด้านของกระทะนะครับ เฮ้ยแต่กระทะมันดูดีแฮะ มันดูแบบเหมือนจะเรืองแสง แต่ไม่รู้ว่าเรืองแสงหรือเปล่านะ แต่นี่คือกระทะที่ปรับรูปร่างลักษณะนะครับ ดูได้เลยเนี่ย ว่ามันไม่ใช่กระทะแบบเดิม มีนูนขึ้นมาหน่อยอะไรด้วยนะฮะ ก็โอเคโอเค ใช้ได้ แล้วก็เครื่องบินนะครับ ที่เสียงดังมากๆ แล้วก็เอ่อแล้วแต่คนชอบผมเฉยๆนะ แล้วส่วนชุดก็เฉยๆเหมือนกัน และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของชุดเก่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดไอ้ของพวกนี้เคยอยู่ในกล่องนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยผมจำได้มันมันมาในกล่อง แต่เนี่ยน่ารักมาก กระเป๋าเนี่ยน่ารักมาก มันมาในกล่อง แต่เขาเอากลับมาในกระดานการันตีก็ ก็โอเคแหละ ก็ไม่ได้อะไร แต่ถามว่าจะสุ่มไหมก็อาจจะนิดหน่อยนะ จริงๆมันไม่ใช่อะไรที่ผมอยากได้เท่าไหร่ แต่เอาแบบพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะฮะ เพราะจริงๆแล้วผมอยากสุ่มชุดผึ้งต่อมากกว่า อยากได้ชุดผึ้งนะ เราจะสุ่มสัก สี่รอบแล้วกัน ถ้ามันออกของชมพูสักชิ้นไม่รวมอันนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ของชมพูนะฮะ มันเป็นของชมพูที่ไม่ใช่ของชมพู หวังว่าจะไม่ลง ตั๋วทองที่ผมกำลังดูอยู่ตอนนี้นะ โอเค อ่า อ่ะอยากถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ราคาก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับกระดานบนกับกระดานล่างนะ สักรอบสักรอบ อย่านะ ขอร้อง อุ้ย โอเค โอเค ผมพอแล้วนะ ผมพอแล้วนะ เพราะว่าผมรู้เลย ถ้าเกิดผมสุ่มอีกรอบ แม่งออกตรงนี้แน่นอน มา ชุดผึ้งต่อดีกว่า วันนี้เปิดตัวสักห้าสิบเลยแล้วกัน ขอแบบเน้นๆรอบเดียวเลยนะ เน้นๆเน้นๆเอาแบบกระแทกกระแทกเลยหนึ่งสองสามไป อ่าทีละสิบบ้างพอแล้วห้าสิบไม่ work ว่ะ แต่ทีละสิบก็ไม่ work แม่งไม่มีอะไร work จริงๆจังหวะนี้แม่งเซ็งเซ็งมาก ชีวิตแม่ง แบบซบ อ๋อ ทำไม ทำไม อ่ะผมให้งบอีกเก้าร้อย ยู ซี ถ้าเกิดไม่ได้ผมพอละกล่องเนี่ยผมผมไม่เอาแล้วนะคือผมหมดไปเยอะมากเลยกับกล่องเนี่ย ขอละนะ อย่า อย่าแก้กันเลยนะ จี เอ็ม ขอร้องละ ขอร้องละ ขอละ ขอละ รอบสุดท้ายแล้วนะ น้ำตาผมจะไหลแม่งเอ้ยทำไมวะ อ่ะแถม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  <laughs> ไม่เขียนไม่เขียนอ่ะอ่ะหนึ่งพัน ยู ซี เลยแล้วกันสามสิบสามพัน เอื้อ โอ้โหแม่งเห็นแบบโอ้โหเยอะมากเลยนึกว่าจะมีแบบถาวรสักชิ้น โอ้ยอะไรวะเนี่ย พอแยกย้ายไปวู้เซ็ง